แต่แล้วพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาโดยไม่พูดอะไรสักคำ สิ่งที่ท่านทำเพียงอย่างเดียวกลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ทำไมคำพูดสั้นๆของพระถึงทำให้เธอลุกขึ้นจากจุดที่มืดมนที่สุดในชีวิตได้ เธอร้องไห้อยู่บนถนนจนกระทั่งพระรูปหนึ่งเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงฝนตกกระทบพื้นคอนกรีตดังก้องในซอยเงียบสงบ อากาศเย็นเฉียบซึมเข้าไปในผิวหนัง แสงไฟถนนกระพริบราวกับจะดับลงในไม่ช้า เด็กสาวนั่งกอดเข่าอยู่ข้างถังขยะเก่า เสื้อผ้าเปียกโชกน้ำตาผสมกับหยดฝน เธอไม่พูดอะไรเพียงแต่สั่นเทิ้มด้วยความหนาว เสียงเครื่องยนต์ห่างไกลเคลื่อนผ่านไป ไม่มีใครหยุดไม่มีใครมอง ราวกับเธอไม่มีตัวตน ถุงขนมเปียกแฉะวางข้างๆ กลิ่นเน่าอ่อนๆลอยมาแต่ไกล เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขากลับอ่อนแรง ดวงตาของเธอแดงกำมือกำแน่น ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ทำไมต้องเป็นเธอทำไมไม่มีใครเหลียวแล ทันใดนั้นเสียงเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ ช้าๆหนักแน่นแต่ไม่ข่มขู่ เธอเงยหน้าขึ้น ชายชราในจีวรสีส้มยืนอยู่เบื้องหน้า ดวงตาท่านเต็มไปด้วยเมตตา ไม่มีคำพูดไม่มีคำถาม เพียงยื่นร่มให้เธอ และวางผ้าแห้งไว้ข้างๆ ฝ่ามือของท่านแตะไหล่เธอเบาๆ ความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาในร่าง เธอสะอื้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความสิ้นหวัง พระรูปนั้นนั่งลงข้างๆโดยไม่หวั่นสายฝน สายตาท่านมองไปยังท้องฟ้ามืดครึ้ม เธอหลับตาฟังเสียงฝน แต่แล้วเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นจากความเงียบ เสียงโทรศัพท์ที่เธอไม่รู้ว่ามาจากไหน หน้าจอแสดงชื่อที่เธอไม่อยากเห็นอีก ดวงใจของเธอกระตุก มือของเธอสั่น ความทรงจำที่เธอพยายามลืมกลับมาราวพายุ พระรูปนั้นเปิดตาและพูดครั้งแรก เสียงของท่านนิ่งแต่หนักแน่น เจ้าไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไป เธอชะงัก คำพูดนั้นเหมือนเสียงระฆังที่ปลุกเธอจากฝันร้าย ลมหายใจติดขัดในลำคอ เธอมองหน้าท่านด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ท่านรู้ได้อย่างไร เสียงของเธอเบาและแหบพร่า พระรูปนั้นไม่ตอบ เพียงแต่มองเธออย่างเข้าใจ ลมหายใจรอบตัวเงียบสงบลง แม้ฝนยังคงตก เธอกำโทรศัพท์ไว้แน่น นิ้วของเธอสั่นเมื่อจะกดรับสาย แต่แล้วท่านแตะข้อมือเธอเบาๆ ดวงตาของท่านยังไม่ละไปจากใบหน้าเธอ บางเสียงไม่ควรให้เข้ามาในใจอีก หัวใจเธอกระตุก เหมือนมีบางสิ่งที่เคยถูกลืมกำลังฟื้นคืนขึ้นมา เสียงในโทรศัพท์ยังดัง แต่เธอกลับรู้สึกนิ่งอย่างประหลาด มือของเธอค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนพื้น เงยหน้าขึ้น แสงไฟริมถนนตอนนี้ดูอุ่นขึ้นเล็กน้อย แม้สายฝนจะยังไม่หยุดตก ข้าเคยเห็นดวงตาเช่นนี้มาแล้ว เสียงของพระรูปนั้นยังคงมั่นคง เต็มไปด้วยความกลัวความเจ็บความเงียบ เธอไม่กล้าพูดอะไร เพียงแต่น้ำตาไหลอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความทุกข์ แต่เพราะการยอมรับ การเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งคนเดียวอีกต่อไป แสงฟ้าผ่าครั้งหนึ่งสว่างว่าบนท้องฟ้า เสียงดังสถานไปทั่ว เธอกอดตัวเองแน่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้สั่นเพราะกลัว เธอหันไปมองพระรูปนั้น ราวกับจะถามว่าและฉันควรทำอย่างไรต่อ พระรูปนั้นยิ้ม ยิ้มที่เหมือนจะรู้คำตอบของคำถามทั้งหมดในใจเธอ เดิน ท่านพูดเพียงคำเดียว แต่คำคำนั้นกลับดังชัดเจนในหัวใจเธอ เธอมองถนนเบื้องหน้า ยาวไกลเปียกชื้นและว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีแสงสว่างรออยู่ปลายทาง แต่เธอไม่รู้สึกกลัว มือของเธอกำผ้าแห้งที่ท่านให้ไว้แน่น เธอลุกขึ้นช้าๆ แม้ขาจะยังสั่นแต่น้ำหนักของเธอก็มั่นคงขึ้น พระรูปนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้ลุกตามไม่ได้ชี้ทาง แต่แววตาท่านบอกชัด ว่าเธอสามารถไปได้ สามารถรอดจากสิ่งที่เคยกักขังใจไว้ เสียงฝนเบาลงเล็กน้อย กลิ่นดินเปียกลอยแต่จมูก เธอก้าวไปข้างหน้า หนึ่งเก้าสองเก้า แม้รองเท้าจะเปียกจนชุ่ม แม้เสื้อผ้าจะยังไม่แห้ง แต่ภายในเธอกลับเริ่มอบอุ่น เธอไม่หันกลับไปมอง แต่รู้ดีว่าท่านยังอยู่ตรงนั้น และจะอยู่ในความทรงจำของเธอเสมอ เธอเดินต่อไปในค่ำคืนอันเปียกปอน แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้เดินเพราะต้องหนี เธอเดิน เพราะพร้อมจะเริ่มใหม่ เสียงฝีเท้าของเธอกระทบแอ่งน้ำเบาๆ ทุกก้าวมีน้ำหนักที่ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ เธอรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านใบหน้า เย็นแต่ไม่หนาวเหมือนก่อน ข้างทางมีต้นไม้ไหวเอ็นตามแรงลม แสงไฟจากหน้าร้านเล็กๆทะลุม่านฝนออกมา ให้ความรู้สึกเหมือนแสงจากบ้านหลังหนึ่ง ที่รอใครบางคนกลับมา เธอหยุดยืนมองมัน หัวใจเต้นช้าลง ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอไม่หลงทางอีกต่อไป เสียงฝนกลายเป็นเสียงปลอบประโลม ไม่ใช่เสียงกดดัน ถนนเบื้องหน้าแม้ยังมืดแต่เธอไม่กลัว เพราะในความมืดนั้น มีแสงบางอย่างเกิดขึ้นในใจ แสงของการให้อภัย แสงของความหวัง และแสงของการเริ่มต้นใหม่ เธอก้าวเดินต่อ พร้อมรอยยิ้มเล็กๆที่เริ่มปรากฏบนใบหน้า แม้น้ำตาจะยังไม่แห้งสนิท แต่มันไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บอีกต่อไป เป็นน้ำตาของการปล่อยวาง ของความกล้าหาญที่ค่อยๆ งอกงาม แม้พระรูปนั้นจะไม่ได้เดินมาด้วย แต่เธอรู้ดี ว่าท่านได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงฝนหยุดลงอย่างเงียบงัน อากาศรอบตัวเริ่มอุ่นขึ้นทีละน้อย เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด เมฆดำค่อยๆถอยหายไปจากขอบฟ้า มีแสงจางๆของรุ่งอรุณส่องลอดมา เธอยกมือขึ้นรับไอแดดแรกของวัน อุ่นจริงๆ ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะคลี่ยิ้มอย่างเต็มใจ หัวใจที่เคยหนักอึ้งกลับรู้สึกเบาดั่งปุยนุ่น ทุกฝีก้าวที่เธอก้าวไป เหมือนเป็นบทใหม่ที่ถูกเขียนขึ้น บทใหม่ที่เธอเป็นคนกำหนดเอง เสียงนกเริ่มดังจากกิ่งไม้ข้างทาง ชีวิตเล็กๆรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เหมือนโลกทั้งใบตื่นขึ้นพร้อมกับเธอ เธอหยุดยืนตรงหัวมุมถนน ตรงจุดที่เธอไม่เคยกล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าไป และตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความสงบ ไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะเข้าใจมัน เสียงรถคันแรกของเช้าวันใหม่ขับผ่าน เธอมองตามก่อนจะหันหลังให้มัน และเดินต่อไป เธอไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน แต่เธอรู้ ว่าเธอพร้อมจะไปถึงที่นั่น ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล แสงแดดอ่อนๆสะท้อนจากพื้นถนนที่ยังชื้น เธอก้าวเดินอย่างมั่นคงแม้จะยังไม่รู้ปลายทางแน่ชัด ลมหายใจลึกๆครั้งแรกในรอบหลายวัน มันไม่เจ็บไม่ตื้นไม่หนักอีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนปลดพันธนาการบางอย่างออกจากตัวเอง รอยยิ้มเล็กๆยังอยู่บนใบหน้า และในใจมีเสียงหนึ่งแผ่วเบา เสียงที่ไม่เคยกล้าเชื่อมาก่อน ฉันจะไม่กลับไปที่เดิมอีกแล้ว สองเท้าพาเธอผ่านบ้านเก่าผนังทะลอกไฟนีออนกระพริบ ที่ที่เธอเคยนั่งกอดเขาอย่างสิ้นหวัง วันนี้เธอเพียงแค่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่มีความโกรธไม่มีความแค้น มีเพียงความเข้าใจว่าอดีตไม่สามารถลบได้ แต่สามารถอยู่กับมันโดยไม่เจ็บปวด เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังแว่วมาตามลม เธอหลับตาฟัง ไม่ใช่เพราะเป็นเสียงของศรัทธา แต่เป็นเสียงที่พาให้เธอระลึกถึงพระรูปนั้น พระผู้ไม่เคยถามอะไรเลย แต่กลับให้คำตอบทุกอย่างที่เธอตามหา เดิน คำเดียวนั้นยังคงดังก้องในใจ และในเช้านี้ เธอกำลังทำตามคำนั้น เธอกำลังเดินอยู่ ด้วยแรงของตัวเธอเอง เสียงรองเท้ากระทบทางเท้าเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หัวใจเต้นนิ่งสงบเหมือนพบจังหวะที่พอดีกับโลก เธอมองรอบตัวผู้คนเริ่มออกมาจากบ้าน เสียงเปิดประตูเสียงหัวเราะเบาๆจากเด็กที่วิ่งเล่น กลิ่นขนมปังอุ่นๆลอยออกจากร้านมุมถนน ภาพเหล่านี้เธอเคยมองไม่เห็น เคยเดินผ่านไปโดยไม่รู้สึกถึงความงดงามเหล่านี้เลย วันนี้เธอมองมันอย่างเต็มตา ราวกับได้เห็นโลกเป็นครั้งแรก ใบหน้าของหญิงชราหน้าร้านดอกไม้ส่งยิ้มให้ เธอยิ้มตอบ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ต้องฝืน และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเธอยังมีที่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่ในอดีตที่ปวดร้าว แต่ในปัจจุบันที่ยังมีโอกาสให้เริ่มใหม่ เสียงนกโผบินผ่านหัว เธอเงยหน้ามองมันขึ้นฟ้า เหมือนร่างกายและจิตใจของเธอก็เบาขึ้นไปพร้อมกัน ไม่มีน้ำหนักของความกลัว ไม่มีเสียงด่าทอไม่มีคำกดดัน มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง เธอสูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง แล้วก้าวเดินต่อไปบนถนนชีวิต ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะมีใครบอกให้เดิน แต่เพราะเธอเลือกที่จะเดินเอง และไม่มีสิ่งใดจะหยุดเธอได้อีกต่อไป ข้างหน้ามีแยกถนนเล็กๆที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน ทางหนึ่งมุ่งสู่ย่านคุ้นเคยที่เธอเคยหลบหนี อีกทางหนึ่งทอดยาวไปสู่พื้นที่ที่เธอไม่รู้จัก เธอยืนมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ลมเช้าเย็นๆพัดเส้นผมปลิวไหว เธอยกมือปัดเบาๆ ดวงตาของเธอแน่วแน่ขึ้นทีละนิด เธอก้าวไปทางที่ไม่เคยเดินมาก่อน ทางที่ไม่มีภาพจำเก่าๆคอยหลอกหลอน ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนได้ลบความกลัวออกจากหัวใจ ร้านเล็กๆริมถนนเริ่มเปิดไฟ เสียงกริ่งหน้าประตูดังเมื่อลูกค้าเข้าร้าน กลิ่นหอมของกาแฟอ่อนๆลอยแตะจมูก เธอหยุดยืนตรงหน้าร้าน พนักงานสาวหลังเคาน์เตอร์ส่งยิ้มอ่อนโยนให้ เธอยิ้มตอบอย่างมั่นใจ ราวกับเป็นอีกคนที่เพิ่งได้เกิดใหม่ในเช้าวันนี้ ภายในร้านอบอุ่นและสงบ เธอผลักประตูเข้าไป ไม่ใช่เพื่อหนีไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพราะวันนี้เธอเลือกที่จะใช้ชีวิต ไม่ว่าชีวิตจะพาเธอไปไกลแค่ไหน เธอจะไม่หันหลังกลับไปอีก เธอจะไม่ร้องไห้ข้างถนนอีก และจะไม่มีวันยอมให้ใครหรืออดีตใดๆ พรากแสงในใจเธอไปอีกครั้ง เสียงกริ่งประตูดังแผ่วเบาขณะที่เธอก้าวเข้าไปในร้าน กลิ่นกาแฟสดผสมกลิ่นขนมอบลอยคลุ้งทั่วห้อง แสงแดดอุ่นๆทะลุกระจกหน้าร้านตกกระทบบนโต๊ะไม้เงียบสงบ เธอเลือกนั่งตรงมุมริมหน้าต่าง ที่นั่งซึ่งสามารถมองเห็นผู้คนเดินผ่านไปมา พนักงานเข้ามารับออเดอร์ด้วยรอยยิ้มใจดี เธอสั่งโกโก้อุ่นหนึ่งแก้ว เสียงนาฬิกาบนผนังเดินไปทีละวินาที แต่เธอไม่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วหรือช้า เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้น และรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังอยู่ในที่ที่ควรอยู่ โกโก้อุ่นถูกยกมาเสิร์ฟพร้อมกลิ่นหอมหวาน เธอประคองแก้วไว้ในมือ ความอบอุ่นแผ่จากปลายนิ้วลามเข้าสู่ใจ ดวงตาของเธอมองออกไปนอกร้าน เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งจูงมือแม่เดินข้ามถนน เธออดยิ้มไม่ได้ เพราะวันหนึ่งเธอเองก็เคยเดินแบบนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้ แม้จะไม่มีใครจูงมือเธออีกแล้ว เธอก็เดินต่อไปได้ด้วยตนเอง ไม่มีเสียงร้องไม่มีน้ำตา มีเพียงเงียบสงบ มั่นคง และศรัทธาในก้าวต่อไปของตนเอง เธอยกแก้วโกโก้ขึ้นจิบช้าๆ รสชาติหวานละมุนตัดกับความขมบางเบา ราวกับสะท้อนเรื่องราวในชีวิตที่เพิ่งผ่านพ้น ขมก่อนแล้วค่อยหวาน เสียงพูดคุยเบาๆลอยมาเป็นระลอก จากโต๊ะข้างๆ จากพนักงานหลังเคาน์เตอร์ เป็นเสียงของชีวิตประจำวันที่เธอเคยมองข้ามไป วันนี้ทุกเสียงกลับชัดเจนและมีความหมาย เธอวางแก้วลงอย่างแผ่วเบา ทอดสายตามองถนนอีกครั้ง รถคันเล็กๆเคลื่อนผ่านช้าๆ นกตัวหนึ่งบินต่ำแล้วหายลับไปบนหลังคา ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ว่าใครจะเจ็บจะล้มหรือจะหายไป ทุกอย่างยังดำเนินต่อ และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวนั้นอีกครั้ง ประตูร้านเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง ลมเช้าพัดเข้ามาเบาๆ เธอสูดหายใจลึกรับความสดใหม่ของวันใหม่ แล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่คนที่นั่งร้องไห้ข้างถนนอีกต่อไป แต่เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ผ่านคืนยาวที่สุดในชีวิตมาได้แล้ว และพร้อมจะเผชิญกับแสงของวันพรุ่งนี้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เธอเดินออกจากร้านช้าๆ แสงแดดเช้าส่องกระทบใบหน้า อบอุ่นกว่าทุกครั้งที่เธอจำได้ เธอยกมือขึ้นบังแสงก่อนจะหลับตาลงสักครู่ เงียบสงบ ไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเสียงดูถูก มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง มั่นคง มั่นใจ เสียงรองเท้าของเธอสัมผัสพื้นถนนอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีฝน ไม่มีความเปียกปอน มีเพียงความรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ทุกซอกซอยทุกทางเดินที่เธอเคยกลัว ตอนนี้กลับเป็นแค่เส้นทางธรรมดาเส้นหนึ่ง เธอไม่ต้องวิ่งหนีอีกแล้ว ไม่ต้องหลบซ่อนอีกแล้ว โลกที่เคยดูเย็นชา ตอนนี้กลับดูเหมือนเปิดรับ และเธอ ก็พร้อมเปิดใจรับมันอีกครั้ง พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบที่เธอเลือกเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนมันให้ เพราะเธอได้เปลี่ยนตัวเองแล้ว จากวันที่เธอร้องไห้บนถนนสายหนึ่ง จนถึงวันที่เธอลุกขึ้นและเดินต่อด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าที่เคยเป็น ลมหายใจของเธอในตอนนี้เต็มไปด้วยอิสรภาพ ทุกย่างก้าวเหมือนได้ถอนรากอดีตออกจากใจทีละนิด เธอมองรอบตัวอย่างคนที่ไม่รีบร้อนอีกต่อไป ไม่ต้องหลบสายตาใคร ไม่ต้องซ่อนรอยแผลไว้ภายใต้รอยยิ้มจอมปลอม เธอเดินผ่านป้ายรถเมล์ที่เคยยืนรอในคืนฝน ที่ที่เธอเคยยืนร้องไห้ในความมืด แต่วันนี้เธอเดินผ่านมันอย่างสงบ ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีเงาของความกลัว เพียงเสียงลมหายใจที่แน่นิ่ง และจังหวะเท้าที่มั่นคง ตรงข้างหน้ามีเด็กคนหนึ่งล้มบนทางเท้า ร้องไห้เบาๆเพราะเจ็บหัวเข่า เธอรีบเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆไม่ลังเลไม่ลังเลเลยสักนิด เธอยื่นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กที่พกติดตัวอยู่เสมอ เด็กคนนั้นรับไว้ มองหน้าเธอด้วยดวงตาชื้นๆเธอยิ้มให้พร้อมเสียงที่อ่อนโยน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายเจ็บ ถ้อยคำเหล่านั้น เป็นคำที่เธอเคยอยากได้ยินแต่ไม่มีใครเคยพูดให้ฟัง วันนี้เธอได้พูดให้คนอื่นฟังแทน น้ำเสียงของเธอสั่นน้อยลง มั่นคงขึ้น และเต็มไปด้วยพลังของคนที่เคยล้ม แต่ลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง แม่ของเด็กรีบเดินเข้ามาหา โค้งขอบคุณเธอด้วยแววตาซาบซึ้ง เธอยิ้มตอบอย่างเรียบง่าย และลุกขึ้นยืน ปัดฝุ่นที่หัวเข่าของตัวเองเบาๆเด็กคนนั้นยังหันมามองเธอ ก่อนจะโบกมือลาเล็กๆเธอเดินต่อไป แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนได้ทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง ความกลัวเก่าๆความเจ็บที่ฝังลึกในอดีต ถูกละลายด้วยการกระทำเพียงเล็กน้อย สิ่งที่พระรูปนั้นเคยมอบให้เธอในค่ำคืนนั้น วันนี้เธอได้ส่งต่อมันไป ในแบบที่เธอไม่รู้ตัว เธอเดินผ่านซอยแคบๆที่เคยเป็นทางหนี ตอนนี้มันกลับเป็นแค่ทางเดินธรรมดา ไม่มีภาพจำคอยหลอกหลอน ไม่มีเสียงกรีดร้องในหัว แสงแดดลอดผ่านผนังเก่าๆลงมาที่ปลายเท้าเธอ เธอหยุดมองเงาของตัวเอง มันไม่สั่นไม่ไหว มันนิ่งและมั่นคง เธอก้าวต่อ พร้อมรอยยิ้มที่แท้จริง รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยหายไป แต่ตอนนี้กลับมาดว่างบนใบหน้าเธออีกครั้ง เธอเดินผ่านบ้านหลังเล็กๆที่หน้าต่างเปิดทิ้งไว้ เสียงเพลงเบาๆลอยออกมา ทำนองอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดที่ห่างหายไปนาน เธอหยุดฟังอยู่ครู่หนึ่ง หัวใจรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความทรงจำที่ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นพลัง แสงแดดลอดผ่านม่านไม้ระแนงส่องลงบนไหล่เธอ เธอยกมือแตะมันเบาๆ สัมผัสนั้นไม่ใช่แค่ความร้อนจากแสง แต่มันคือการย้ำเตือน ว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังเดินต่อ แม้เคยร้องไห้ แม้เคยล้ม แต่ก็ยังลุกขึ้นได้ด้วยตัวเอง และในจังหวะเดียวกันนั้น เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง กังวานสะอาด เธอหลับตาลงช้าๆ ยืนเงียบอยู่กลางถนนเล็กๆ ปล่อยให้เสียงนั้นไหลผ่านเข้าไปในใจ ลึกและนิ่ง เหมือนเสียงสุดท้ายของคืนเก่า ก่อนชีวิตบทใหม่จะเริ่มขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าดูใสกว่าที่เคยเห็น แม้จะมีเพียงเมฆขาวลอยผ่านเบาๆ แต่มันกลับงดงามจนเธอเผลอยิ้ม ลมหายใจเข้าเต็มปอด ไม่มีความกดดันไม่มีน้ำหนักถ่วงใจ เธอหันมองถนนที่เพิ่งเดินผ่านมา มันยังเหมือนเดิม แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หญิงสาวที่เคยกอดเข่าร้องไห้ ในคืนฝนกระหน่ำกลางแสงไฟสลัวข้างทาง ตอนนี้กลายเป็นหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางแสงอาทิตย์ ไม่ใช่ผู้รอความเมตตา แต่เป็นผู้ที่พร้อมมอบมันให้คนอื่น เธอก้าวเดินต่ออีกครั้ง แสงแดดข้างหน้าเจิดจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายเป็นสัญญาณของเส้นทางใหม่ ที่แม้จะยังไม่รู้จุดหมาย แต่เธอก็พร้อมจะไปถึงมัน ด้วยหัวใจที่ผ่านความแตกสลายมาแล้ว และยังคงเต้นอยู่อย่างเข้มแข็งและสงบกว่าครั้งไหนๆ เสียงลมพัดเบาๆลูบผ่านเส้นผมของเธอ เธอหยุดยืนที่มุมถนนสายหนึ่ง ถนนที่ทอดยาวออกไปสู่เส้นขอบฟ้า ผู้คนเดินผ่านไปมาเสียงหัวเราะเสียงชีวิตข้างทาง ทั้งหมดไหลรวมกันเป็นภาพของโลกที่ยังคงหมุน เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ในฐานะคนที่หลงทาง แต่ในฐานะคนที่พบเส้นทางของตัวเอง แสงแดดยามสายส่องลงมาบนใบหน้า เธอหลับตารับความอุ่นไหวของแสงอย่างเงียบงัน ในใจไม่มีคำถามค้างคา ไม่มีเสียงตำหนิตัวเองอีก มีเพียงเสียงหนึ่งที่ชัดเจน เสียงของเธอเอง ฉันเดินมาไกลมากแล้ว ประโยคสั้นๆที่เต็มไปด้วยความหมาย แล้วเธอก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก้าวเดินต่อไป อย่างเรียบง่าย อย่างสงบ และอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะแม้จะเริ่มต้นจากน้ำตาบนข้างถนน แต่เธอก็เลือกที่จะลุกขึ้น เลือกที่จะเดิน และในที่สุด เธอก็พบทางกลับมาสู่ตัวเองอีกครั้ง